ตึกแถวนี้อยู่สำเพ็งนะขอบอก ทำเลนี้หาไม่ได้แล้วนะคะ วันนี้เราพาทุกท่านมาชมกัน ตึกแถวขนาดใหญ่ หก ชั้น ทำเลค้าขาย ตรอกโรงโคม สามารถทะลุจากเส้นเยาวราช ผ่านตลาดสำเพ็ง ถึงถนนทรงวาด ทำเลนี้ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะคะ ตัวตึกมีพื้นที่ใช้สอยมากถึง หกร้อย ตารางเมตร มีลิฟต์กลางบ้าน รับน้ำหนักได้ถึง สามร้อย กิโลกรัม มีทั้งหมด หก ชั้น รวมดาดฟ้า ที่สามารถมองเห็นวิวสำเพ็งได้ สามร้อยหกสิบ องศา หน้าตึกกว้างถึง เจ็ด เมตร ลึก สิบเจ็ด เมตร และเนื้อที่ดิน สามสิบจุดสอง ตารางวา สถานที่ใกล้เคียง ถนนเยาวราช แหล่งอาหารของกิน ตลาดสำเพ็ง แหล่งค้าขายของส่งนานาชนิด ถนนทรงวาด แหล่งกำเนิดร้านคาเฟ่สายชิลใหม่ๆ ที่กำลังเริ่มเป็นที่พูดถึงของนักท่องเที่ยว เหมาะมากสำหรับนักลงทุนที่สนใจซื้อเก็บ ทำกิจการ ค้าขาย หรือลงทุนปล่อยเช่าต่อ ใครที่อยากมีตึกทำเลทองย่านสำเพ็ง อย่าลืมคอมเมนต์มานะ